สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้มื้อเที่ยงทำเมนูง่ายๆแม่จ๋าทำไข่ลูกเขยนี่ทุกคนนี่เตรียมของไว้แล้วมีไข่ไก่หกหน่วยนะคะถึงไงนี่หัวหอมแล้วก็ผักชีเตรียมมาแล้วนะคะนี่แม่จ๋าต้มน้ำหนึ่งน้ำมันปรุงแล้วนะก็ใส่ไข่ไก่ไปเลยนะคะ หกหน่วยนะ ต้มประมาณเจ็ดนาทีครบ เจ็ดนาทีแล้วนะคะแม่จ๋า ตักไข่มาถึงกับมานอกกับน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าเอาไข่ไปทอดเลยนะคะไข่ตอนที่ว่าปอกเปลือกเสร็จนะถึงแม่จ๋าเอามา สับน้ำกับดาเช็ดมือเพราะว่าอย่าให้มันเปียกแรงถ้าเกิดว่าไข่มันเปียกเวลาเราทอดน้ำมันมันชูดนะนี่แม่จ๋าใส่ไข่ไปเลยนะคะ จ๋าใช้ไฟกลางนะ โอเคจ๋าค่อยๆกวนปันเนี่ยเพราะว่าแบบไข่มันจะได้แบบซี่สวยเมื่อกันได้ปานนั้นเลยนะ ประมาณนี้นะคะได้แล้ว จะโรยเกลือนิดๆนะคะแล้วก็ เอาหัวหอม เจียวเลยนะคะอืมหอมเจียวได้แล้วนะคะอืมเรามาทำน้ำราดกันนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าใช้น้ำมันที่ว่าเลืออ่าเจียวหัวหอมมันนะน้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลาไปนะ สักเท่าเท่าปริมาณสองช้อนนะน้ำส้มข้ามไปกันนะคะทุกคน น้ำส้มข้ามสักสองช้อนกันนะ ไม่ถึงรสมันบื้อเดี๋ยวค่อยใส่เหลาค่อยว่ากันแล้วนะมันไล่ให้ดีนะ จะใส่น้ำไปกันสักนิดนึงนะผลอาทิตย์ นี่ได้แล้วเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวชิมรสชาติคิดว่าร่อยอย่างแรงเลยนะ อืมโอเคเลยนะคะนี่ ไข่มันสุกไปสักนิดแล้ว <laughs> เอาบราไปเลยนะคะ ใส่น้อยๆ อืมร้อยเหล่าไม่ต้องใส่หมากนะ มันออกแบบเปรี้ยวหวาน พอดีเลยจะโรยเอ่อหอมเจียว ไม่เป็นไร เสร็จแล้วทุกคนเออไข่ลูกเขยนะคะมื้อเที่ยงอืม โอ้ไปจัดการกันเลยนะคะก็แม่จ๋าทำอ่าต้มหมู ถึงกับใส่หัวผักกาดไว้ให้ลูกกับผัวไม้กันนี่ แม่จ๋าตักใส่ถ้วยไปสดน้ำน้ำชุบกันนะคะแม่จ๋าทิ่มน้ำชุบเหมือนเดิมและแคบไปรับลูกนะ อร่อยนะ อืม ไข่ลูกเขยกับน้ำชุบคู่กันนะคะข้าวกันดังครกเลย แม่จ๋าราดกันนี่เลยนะผักนอกเรามีแต่ผักสลัดนะคะ กินได้เป็นนะ มา ร้อย หนูเนาะ ไข่ลูกเขยนี่ต้องกินกับน้ำชุบ ตำหมูดูนะ ตำหมูก็ร้อย ใส่หัวผักกาดเนาะ ทุกอย่างร้อยหมด <laughs> ทำไรบ้างไม่ร้อยร้อยเป็นกี่หลัง อืม จะจุ่มวันนี้เลยนะน้ำชุบ จุ่มวันนี้เลยนะแล้วก็กิน น้ำชุบก็ว่าเปรี้ยวพอดีเลย ใส่กุ้งแห้งไปกันเลยเดี๋ยวเห็นร้อย กินผักเดียวดูนะบอกว่าแค่ปะ หมดแล้วลูกนึงค่ะค่อยลูกนะฮะนี่จะทำหกลูกนี่ เอามาราดกับน้ำชุบกันตรงนี้ ของร้อยครับ น้ำชุบนี่ number one นะ <laughs> ทุกคน ผักกระกรอบข้าวกรอบมาจุ่มน้ำชุบหลังเนาะ เนาะ ขอลบมากินหลาไปก่อนนะฮะเพราะว่าแคบจังอู้ แคบไปหลักรู้ไป โอเคทุกคนแม่จ๋าไปแล้ว ไว้เจอกันแล้วคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ